ก็กดติดตามถ้ามักก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับพี่น้องนะ ตัวเลขก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องอ่ะ กราบสวัสดีนะครับพี่น้องสุขุสุขคนนะครับอ่ะ มื้อนี้ก็บ่มีคลิปหยังมากมายนะครับพี่น้องก็เป็นการ รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตก็ว่าได้นะครับพี่น้องอืมพอดีก็เล่นโทรศัพท์นะครับไปก็ไปพ้ออันนี้เลยนะครับพี่น้อง Horowall นะครับพี่น้องอืมเป็นเพิ่นว่าเป็นการดูดวงแล้วก็ตัวเลขของดวงนะครับพี่น้อง อืม ผมก็ได้โหลดแล้วก็สั่งซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นวอลเปเปอร์ส่วนตัวของตัวเองนะครับพี่น้องอืม Horowall ไปลองไปหาโหลด มาเป็นวอลเปเปอร์ส่วนตัวของเจ้าของได้นะครับพี่น้อง ก็ได้โหลดมาของผมก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวจะผมจะขึ้นให้เบิ่งนะครับเป็นรูป ของปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่น้องของผมเองนะครับแล้วก็มื้อนี้ผมก็ได้จุดธูป ของปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่น้องก็จะได้ขอเลขไว้ว่า ขอให้ถูกหวยว่าจั่งซั้นก็ได้นะครับพี่น้องแต่ว่าผมบ่ได้บ่ได้เห็นธูปก่อนนะครับว่าเลขมันมันเป็นตัวเลขนะครับคือผมจุดไว้ผมขอไปเรียบร้อยแล้วผมก็ลงมาข้างล่างแล้วก็เพิ่งจะได้ ตัววอลเปเปอร์นี่ตอนช่วงประมาณจักสิบโมงเช้านะครับพี่น้องอืมก็เด้งเข้ามาทาง ไลน์แล้วก็เซฟมาเป็นหน้าจอโทรศัพท์นะครับพี่น้องอืมโอเค เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปเบิ่งตัวเลข ที่ผมจุดธูปว่ามันจะตรงกันกับเลขวอลเปเปอร์ที่ได้มาบ่นะครับพี่น้องเอ้ย อ่ะถ้ามักคลิปนี้ จังใดก็อย่าลืมนะครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่ง แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับพี่น้องนะเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่ง เลขที่จุดไว้นะครับพี่น้องอ่ะ ก็กดติดตามถ้ามักก็เอาไปซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับพี่น้องอ่ะโอเคเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับว่า เลขของธูปจะเป็นตัวเลขอิหยังจะตรงกันกับเลขของวอลเปเปอร์บ่นะครับพี่น้องจะมาเทียบกันเลยนะครับพี่น้องไปโอเคไปเบิ่งนำกันครับ ทางขึ้นบันไดบ้านนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะย่างไปตรงที่เราไหว้พระนะครับพี่น้อง ใกล้ถึงแล้วนะครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะแพนให้เบิ่ง ข้างบนนะครับ ทุกวันพระเราก็จะไหว้พระนะครับพี่น้องนะ นี่นะครับก็จะมีหลายๆ สิ่งหลายๆอย่างให้สักการะบูชานะครับพี่น้อง นี่นะครับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับพี่น้องนี่ มา ไฮไลท์สำคัญของคลิปนี้ก็คือการ มาเบิ่งตัวเลขนะครับพี่น้อง วับวับ อ่ะ ตัวเลขก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องอ่ะ ก็ได้เห็นกันแล้วนะครับในคลิปนี้ อ่ะนะครับพี่น้อง ก็ได้เห็นเรียบร้อยนะครับ ตัวเลขนะครับพี่น้องตัวเลขอยู่นี่ YouTube นะครับ และก็ตัวเลขอยู่วอลเปเปอร์ของแซมพ่อบ้านอินดี้นะครับ พี่น้องถ้ามัก ในตัวเลขนะครับ พี่น้องก็อย่าลืม ไปอุดหนุนลอตเตอรี่นะครับ พี่น้องช่วงนี้ก็ลอตเตอรี่ก็มีขายในแพลตฟอร์มของรัฐบาลนำนะครับ พี่น้องใบละแปดสิบบาทนะครับ พี่น้องใบละแปดสิบบาทนะครับ ในแอป กระเป๋าตังค์มั้งครับ พี่น้องเอ้ยก็ลองไปหาซื้อลอตเตอรี่กันเบิ่งนะครับ พี่น้องกะละกะเลขนี่ครับ ขอปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ พี่น้องกับปู่นะครับ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็องค์ปู่พญาครุฑนะครับ ของอาจารย์วราแล้วก็มี องค์พ่อท่านลีนะครับวัดอโศการามอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ พี่น้องก็พา มาเบิ่งเลขที่จุดนะครับ พี่น้องเลขของปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็ Horowall นะครับ พี่น้องวอลเปเปอร์เปลี่ยนชีวิตนะครับ พี่น้องก็ลองไปอัปโหลดไปหากันได้ในไลน์แอป Horowall นะครับ พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับพี่น้องไปแล้วสำหรับคลิปนี้ไปพบกันใหม่กับคลิปหน้า อี พี หน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ พี่น้องกดกระดิ่ง